สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวประภาสร ปักปิ่น รหัสนักศึกษา หกสามศูนย์หนึ่งสองสองเก้า ค่ะ วันนี้จะมาอ่านพุธวจนะ เปิดธรรมที่ถูกปิด หนังสือปฐมธรรม บทที่ห้าสิบ เรื่องผลของการมีศีล ภิกษุทั้งหลาย สัตว์ทั้งหลายเป็นผู้มีกรรมเป็นของตน เป็นทายาทแห่งกรรม มีกรรมเป็นกำเนิด มีกรรมเป็นเผ่าพันธุ์ มีกรรม มีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัย กระทำกรรมใดไว้ ดีตามชั่วก็ตาม จักเป็นผู้รับผลแห่งกรรมนั้น ภิกษุทั้งหลาย บุคคลบางคน ในกรณีนี้ ละปาณาติบาต เว้นขาดจากปาณาติบาต วางท่อนไม้ วางสัตตา มีความละอาย มีความเอ็นดู กรุณา เกื้อกูลแก่สัตว์ทั้งหลาย เขาไม่กระเสือกกระสนด้วยกรรมทางกาย เขาไม่กระเสือกกระสนด้วยกรรมทางวาจา ไม่กระเสือกกระสนด้วยกรรมทางใจ กายกรรมของเขาตรง วจีกรรมของเขาตรง มโนกรรมของเขาตรง คติของเขาตรง อุปบัติของเขาตรง ภิกษุทั้งหลาย สำหรับผู้มีคติตรง มีอุป อุปบัติตรงนั้น เรากล่าวคติอย่างใดอย่างหนึ่ง ในบรรดาคติสองอย่างแก่เขาคือ เหล่าสัตว์ผู้มีสุขด้วยส่วนเดียว หรือว่าตระกูลอันสูง ตระกูลขันติ ตระกูลขันติยมหาศาล ตระกูลพราหมณ์มหาศาล หรือตระกูลคหบดีมหาศาลอันมั่งมั่งคั่ง มีทรัพย์มาก มีโลคะมาก มีทองและเงินมาก มีอุปกรณ์แห่งทรัพย์มาก ในกรณีแห่งบุคคลผู้ไม่กระทำอินทนาทาน ไม่กระทำกาเมสุมิจฉาจาร ก็ได้ตรัสไว้ด้วยข้อความอย่างเดียวกันกับในกรณีของผู้ไม่กระทำปาณาติบาตดังกล่าวมาแล้วข้างต้นทุกประการ ขอบคุณค่ะ